ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อแบทเจสันครับ คลิปนี้ครับผมมาคุยกับเพื่อนๆเนาะเป็นคลิปคล้ายๆกับคลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่าก่อนไปคุยเนื้อหากันผมขอขอบคุณเพื่อนๆ ผู้รับชมผู้รับฟังทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่ สละเวลามาแสดงความคิดเห็นให้กับ คลิป ที่เราคุยกันไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะจริงๆตอนแรกจะทำคลิปต่อนะครับหลังจากที่เข้าสู่วันที่ 12 แต่ว่ารู้สึกว่ามัน น่าจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับ น่าจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่ แล้วก็น่าจะเป็นการหยิบเรื่องเดิมมาเล่ามาคุย ก็เลยรู้สึกว่าเปลี่ยนหัวข้อดีกว่า ก็เลยมาเป็นหัวข้อใหม่ในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจำกัดสิทธิ์แล้วก็การ ระงับ ผมใช้คำว่าระงับได้ไหม การระงับ ของผู้เล่นหลายๆท่านนะครับ ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องพื้นที่ล่าในเขต เอดาเนียนะครับ ล่าสุดเอดาเนียมีการล็อก quest ของพื้นที่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยที่ให้ดูเนี่ยมันจะเป็นการพูดถึง quest จำกัดบอสนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะ อันนี้เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของการกำจัดบอสนะครับ แต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกันนะ ซึ่งเราสามารถเช็คได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปคุยกัน ตรงนี้เราคุยกันก่อนว่า ในรูปแบบตรงนี้นะครับ จริงๆแล้ว การที่เราจะสามารถจัดการบอสแต่ละตัวได้ เราจำเป็นต้องมีเงื่อนไขตามที่เขาบอก นั่นคือ AP และ DP ถึง ตามที่เขาต้องการนะครับ 375 440 เราถึงจะจัดการบอสนางเงือกได้นะฮะ ออบิต้าอย่างเงี้ยต้องเป็น 385 DP 445 เราถึงจะจัดการออบิต้าได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลในพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำให้สำเร็จตามที่เขากำหนด ถึงจะจัดการบอสได้ อันนี้เราเข้าใจกันดีนะ อันนี้เราเข้าใจกันได้นะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่มีปัญหาเลย แต่ที่มันมีปัญหาคือมันไปล็อก quest รายสัปดาห์ของการกวาดล้างด้วย ที่ทำให้หลายๆคนมองว่า เฮ้ยทำไม PA ทำแบบนั้นนะครับทำไม PA ถึง จำกัดสิทธิ์ผู้เล่น ถ้าเป็นหน้าเก่าหรือผู้เล่น ใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะ ไม่สามารถหรือผู้เล่นที่แบบเกียร์ไม่ถึงแต่ต้องการที่จะอัพพัฒนาตัวเองพัฒนาเกียร์แต่ไม่สามารถที่จะหา ทรัพยากรได้ไม่สามารถที่จะอะไรได้จะทำยังไงให้ตัวเองสามารถเข้าถึงทรัพยากรได้ get ไหมฮะ เพราะว่า โดยส่วนใหญ่แล้ว quest รายสัปดาห์มักจะให้ทรัพยากรในการทำอุปกรณ์ แล้วมันทำให้ตัวละครเราสามารถอัปเกรดได้ เมื่อเราอัปเกรดตัวละครได้เราก็สามารถไปต่อได้ อย่างสูตรการทำราชันอย่างเงี้ย ถ้าเราประหยัด เราใช้แค่อาวุธ awake 1ชิ้น อาวุธดวงดาวราชการ1ชิ้น บวกกับอาวุธดวงดาวราชการอีก1ชิ้น เป็น2ชิ้นเนาะ แล้วก็บวกกับหินคาพาส 20,000 เม็ด นะครับเพื่อทำอัญมณีสนธยา จากนั้นก็ แปลงกายมันปึ้มมันก็จะกลายเป็นอาวุธราชันใช่ไหมครับอันนี้คือสูตรที่หลายๆคนมองรวมถึงแม้กระทั่งในสูตรของการใช้ ดวงดาว1ชิ้นอาวุธบอส20 2ชิ้นใช่ไหม2ชิ้นป่ะผมจำไม่ได้แล้วก็ คาพาสนี้นิดนึง คาพาสอีกนิดนึงแล้วก็มารวมกัน เราก็จะได้เป็นในนี้ผมจำสูตรไม่ได้นะ 100% แต่ผมใช้สูตรแรกไงก็เลยแม่น แต่สูตรที่2เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าใช้อาวุธบอสเท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละโดยประมาณก็คือ มันทำให้เราอัปเกรดได้แต่ว่านั่นคือใช้เงินทุ่มลงไป แต่มันก็มีอีกสูตรหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุ่ม แค่มารับ quest รายสัปดาห์แค่มาวิ่งเก็บกล่องในเอดาเนียนะครับในเอดาเนียก็จะมีกล่องแต่ละจุด นะเราก็สามารถมาเก็บได้ แต่จะครบไหมผมไม่แน่ใจนะอันนี้บอกก่อนผมไม่รู้มันจะครบหรือเปล่า แล้วก็จะ quest ที่ทำสำเร็จแล้วนู่นนี่น่าจะให้มาอีก100อันใช่ไหม เป็นเนื้อเรื่องเนี่ย ก็ มันก็หาย900ซึ่งถ้ารายสัปดาห์มันยังคงอยู่เราก็สามารถทำได้แต่ PA บอกว่าเฮ้ยฉันเอารายสัปดาห์ ให้มีเงื่อนไขเช่นกัน เหตุผลทำไมถึงมีอย่างนั้น PA ไม่ได้พูดนะครับผมเข้าใจว่า PA ไม่ได้พูดในพื้นที่ตรงนี้หรือใน โซนอธิบายเรื่องของ Quest เรื่องของอะไรเขาไม่ได้พูดนะครับแต่ว่า สำหรับผม นี่อันนี้เขาพูดถึงตรงนี้นี่เห็นไหม นี่เขาพูดถึงเรื่อง Quest นะครับเขาเริ่มพูดถึงเรื่อง Quest ตรงนี้แต่เขาไม่ได้อธิบายเนาะว่าเหตุผลทำไมเขาถึงต้องทำตัวนี้ด้วย ส่วนตัวนะครับผมมองว่าอย่างนี้ คือมันมีช่วงงานเลี้ยงแล้วก็ผมตีความนะครับผมตีความเอาเองก็คือว่ามันมีประโยคหนึ่งของตัว ผู้บริหารแล้วกันผมใช้ผู้บริหารแล้วกันคุณเจอะไรเงี้ยนะฮะเจคนที่2เขาได้พูดถึงทำนองว่า พื้นที่เอดาเนียจะเป็นพื้นที่ที่ผู้เล่น ระดับสูงจะมานะครับเป็นพื้นที่ของผู้เล่นระดับสูง ถ้าคุณเป็นผู้เล่นระดับ เขาเรียกว่า low tier พวก low tier แล้วก็ mid tier ถ้าคุณเป็นระดับนั้นคุณจะมาที่นี่ไม่ได้ แล้วคนที่จะมาที่นี่ได้จำเป็นจะต้องทำอาโทก่อนก็คือต้องเจอเนื้อเรื่องอาโทก่อนนะครับต้องเข้าใจก่อนว่ามันตอนนี้มันทำไมมันถึงมาที่นี่ไม่ใช่อยู่ๆก็โผล่เลย get ไหมฮะ สำหรับสายเนื้อเรื่องกด R รัวๆเนี่ย ยังไงก็ต้องผ่านพื้นที่ตรงนั้นเพื่อที่มันจะได้สอดคล้องกับ story นะฮะมันจะได้สอดคล้องกับ story เราต้องไปสู้กับอีเลซาก่อน เราถึงจะสามารถมาที่พื้นที่ใหม่ได้ เพราะเนื้อเรื่องมันต้องเกี่ยวโยงกันแต่ ตอนแรกผมเข้าใจว่าที่เราฟังเนาะ แล้วก็มีคำประกาศออกมาในเชิงหนึ่งแต่ผมไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้ ไม่งั้นมันจะได้มีหลักฐานมายืนยันให้เพื่อนๆเห็นว่า PA เขาคิดอย่างนั้นจริงๆในตอนนั้นนะครับ คือมันมี การพูดใน quest นะครับ ในตัวการทำ quest เนี่ยเขาพูดถึงว่าเราต้องผ่านอาโทรักซิออนก่อน ถ้าเราผ่านอาโทรักซิออนเราถึงทำเอดาเนียได้นะครับเราถึงจะไปเอดาเนียได้ ผม ก็ยึดตาม quest ที่อ่านมาณตอนนั้น จากนั้นเราก็เดินดำเนินการมาจนมี quest จนมีคลิปอันนึงที่ผมอธิบายขึ้นมาบอกว่าเราต้องทำตรงนี้นะเพื่อที่เราจะได้ไปพื้นที่ใหม่ได้แต่ผมก็บอกอย่าเพิ่งเชื่อผมนะ ให้ลองรอวันเอดาเนียเข้าก่อนก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งทำกัน คือเข้าใจป่ะว่าทุกคนก็จะต้องคิดในเชิงว่าเอ้ยโหถ้าอย่างนั้น เราทำไปก่อนน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันมีประโยคนึงครับที่เขาเขียนไว้เลยว่าการที่มาเอดาเนียเนี่ย คุณจะต้องทำ quest ของอาโทราซิออนก่อน ขอแค่ตัวเดียวนะครับขอแค่ตัวเดียวใครตัวไหนก็ได้ให้ทำ quest อาโทราซิออนเมื่อทำแล้วคุณก็จะมาที่นี่ของเอดาเนียได้นะครับแต่หลังจากวันเปิด เกมจริงๆตัวเกมดันเปลี่ยนเงื่อนไขก็คือไม่ต้องทำ quest อาโทราซิออนก็ได้ คุณก็สามารถ มาสู่ quest เอดาเนียได้ นะฮะ ตอนผมเห็นตอนนั้นผมก็เลยแบบว่าโอ้อย่างนั้นแปลว่า PA ไม่แบ่งชนชั้นแล้วสิ PA ต้องการมอบประสบการณ์ พื้นที่ฟาร์มแบบ เขาเรียกอะไรดีเหมือนเปิด โอกาสให้ทุกคนได้มาเห็นพื้นที่อ่ะนึกออกไหม คือสมมุติว่าคุณเป็นผู้เล่นที่ เป็นผู้เล่น mid tier low tier อย่างเงี้ยการที่จะมาที่นี่ก็คือจะต้องมาไม่ได้นะครับถ้าจะมาได้คุณต้องมานั่งวิ่ง quest ก่อน คุณก็ต้องมาวิ่ง quest ก่อนผู้เล่นใหม่นี่ยิ่งมาไม่ได้ใหญ่เลยเพราะว่า quest ไม่มีนะครับก็ต้องไปนั่งวิ่งนั่งทำกัน มันก็จะลดเวลา มันก็จะเขาเรียกว่าเป็นการลดเวลาย่นเวลา อะไรวะไม่ใช่ย่นสิแต่ก็เรียกว่าดึงเวลาไว้ทำให้ผู้เล่นอาจต้องอยู่ในเกมนานขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายไม่ทำไม่ทำเราก็โอเคดีมากเลยไม่ทำ พอถึงวันจริงปั๊บทุกอย่างก็ดูโอเคเนาะ จนวันนี้นะครับจนวันนี้ที่ประกาศ ออกนะว่าเฮ้ย quest รายสัปดาห์หลายๆพื้นที่เราจะล็อกเนาะ อ้าวแล้วพอล็อกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรากดตัว O ขึ้นมาเช็คไปที่ quest ซ้ำนะนี่ผมเปิดไว้รอละ ในพื้นที่นะครับของquest รายสัปดาห์เนี่ย มันจะมีในหลายๆพื้นที่ที่ ตอนแรกไม่ได้ถูกระบุว่ามีเงื่อนไข เนี่ยอย่างอันเนี้ยระบุไว้เลย ต้อง30380นะต้องป้องกัน445นะถึงจะสามารถทำ quest ที่นี่ได้ อันนี้ก็ต้องเป็น370นะป้องกันต้อง440นะถึงจะสามารถทำ quest ที่นี่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ ก็มีเงื่อนไขหมดเลยนะครับก็โดนเงื่อนไขกันหมดเลยดังนั้นถ้า AP คุณไม่ถึงคุณทำไม่ได้แล้วถ้า AP ถึงทำแล้วเราจะได้อะไรในพื้นที่แรกนะครับในพื้นที่แรกเราได้ในส่วนของสะเก็ดและกำเนิดนะครับไม่เท่าไหร่ นะ มันไม่เท่าไหร่มันไม่ค่อยน่าสนใจกับอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของผลึกแห่งความพินาศนะครับผลึกแห่งความพินาศอันเนี้ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการที่เราไปทำอัญมณีเนาะ แล้วก็มาฟาร์ม monster ในพื้นที่เอดาเนียได้ดีขึ้นเนาะ ในส่วนของตรงนี้ พอเริ่มขึ้นมาระดับสูงหน่อยมันจะเริ่มเปลี่ยนนะครับเป็นระดับเบน และ ได้เรื่องของพลังแห่งจุดจบ พลังแห่งจุดจบพลังแห่งจุดจบเนี่ยมันเอาไว้ทำพวก เสริมแร่สุกสว่างแล้วก็ทำพวกอัญมณีรุ่งสางให้แบบว่า ดีขึ้นนะครับ แล้วมันจะดัน AP ขึ้นดันพลัง ขึ้นทำให้พลังที่มันเพิ่มขึ้น ก็จะ ใช้คำว่า ก็จะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่มีเงื่อนไขมันทำให้ทุกคนสามารถไปรับ quest พวกนี้แล้วก็ มารอให้มัน เขาเรียกอะไรนะ รอให้มันครบ นะครับอย่างอันเนี้ยคุณคิดดูนะคุณทำ เพราะว่ามันได้ทุก quest ใช่ไหมตอนที่มันทำมันได้ทุก quest คุณมาทำอันนี้ปุ๊บคุณก็ได้ละ10คุณมาทำอันนี้คุณได้20คุณทำแบบเนี้ยทั้งหมดอีก5ครั้ง คุณก็ได้ละสามารถพัฒนา อัญมณีพัฒนา แร่สุสว่างได้ละ1ครั้ง นะครับได้ละ1ครั้ง แร่สุสว่างอาจจะได้เยอะกว่านั้นนะเพราะว่ามันใช้น้อยนะครับแต่ว่าตัวอัญมณีเนี่ยได้เยอะใช้เยอะนะอัญมณีรุ่งสางเนี่ยใช้เยอะ แต่ว่า พอมันเป็นภาพนี้แล้ว พอมันโดนล็อกปุ๊บการที่คุณจะมาทำอย่างเงี้ยทำไม่ได้ละ คุณจะต้องผลักตัวเองขึ้นมาให้ได้จริงๆไม่ เช่นนั้นคุณต้องเก็บตังค์ซื้อจากในตลาดอย่างเดียว นะครับผลึกแห่งจุดจบอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นหนึ่งในสินค้าที่มีราคาตัวนี้ก็จะกลายเป็นของที่มีราคาเพราะว่า ผู้เล่นไม่สามารถเข้าถึงได้ทุกคน นะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะขายหรือเปล่า ใครจะเอามาขายไหมชิ้นละ30ล้านอย่างเงี้ยนะ มีคนจะขายหรือเปล่าไปฟาร์มมาได้มาเอามาขายไหมเพราะว่าคนที่จะฟาร์มพื้นที่ นะครับคนที่จะฟาร์มตัวนี้แล้วเอามาขายได้เนี่ย ก็จำเป็นจะต้องเป็นพวกระดับสูง เป็นพวกระดับสูง ก็ต้องอยู่ที่พวกเขาครับ แล้วทีเนี้ยพอมันเป็นอย่างเงี้ย ภาพมันจะกลายเป็นสิ่งที่ PA ต้องการหรือเปล่า เพราะ PA มอง เราต้องเห็นภาพอย่างนี้ก่อนว่าณปัจจุบันเนี้ย นะครับผู้เล่นในทุกๆภาคส่วน สินค้าในตลาดมันแทบไม่ได้มีมูลค่าในตัวมันเองครับมันแค่เป็นเรื่องของความต้องการ เล็กน้อย นะเช่นว่าขี้เกียจหาขี้เกียจทำ ก็ซื้อนะครับอย่างเดโบเลกา เดโบเลกาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นหนึ่งในสินค้า พรีเมียมนะต้องใช้คำว่าพรีเมียมเลยเพราะว่า มีราคาที่แพงมากนะครับแต่ณปัจจุบันหลังจากที่ทุกคนสามารถที่จะ ผมใช้คำว่าตีบอสศาลาสีดำที่เป็นระบบปาร์ตี้ได้กันทุกคนแล้วเนี่ย เดโบเลกาเป็นอะไรที่ กระล่องกระแล่งมากนะครับต้องใช้คำว่ากระล่องกระแล่งมาก มัน ราคามันลดลงอย่างฮวบฮาบ นะ แล้วก็ค้างตลาดแบบ เยอะแยะมากมายเพราะว่าทุกคนต่อให้จะบอกว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นจะต้อง เพราะทุกคนไปใช้ คาราจาร์ดกันหมดนะ ของพวกนี้ก็เลยล้นมันก็ใช่ครับแล้วคุณดูสร้อยเหลืออยู่แสนล้าน นะครับสร้อย V เหลืออยู่แสนล้าน เห็นปะ สร้อย V เหลืออยู่แสนล้านเข็มขัดเหลืออยู่140,000 150,000อ่ะ150,000ยังโอเคนะขึ้นมานะครับ แหวนเนี่ย แหวนอ่ะโอเคตอนนี้ไม่ค่อยมีคนขายยังไม่มีคนขายหรืออะไรต่างหูยังแพงอยู่ต่างหูยังแพงอยู่แต่ก็อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แต่ก็ด้วยมูลค่ามันนะครับด้วยมูลค่ามันที่ถ้าเกิดคุณซื้อ V ตัวนี้ไปคุณได้เป็นขั้น IX เลยนะ คุณได้เป็น IX คาราจาร์ดเลยทำให้ เกิดการก้าวกระโดดของผู้เล่นมากๆหรือแม้กระทั่งในรูปแบบของการที่เวลาคุณไปฟาร์ม เงินมานู่นนี่นั่นแล้วคุณก็สามารถเอาวันนี้มาหวดได้นะครับอย่างน้อยก็ถ้าเอาตีสักการันตีคุณก็ตี20ครั้ง นะครับตีบวก20ครั้งกับ หูเดโบโดยการหาเงินมาก้อนหนึ่ง ตี1ครั้งปึ้งแตกก็ช่างมันติดก็โอเคนึกออกไหมถ้าติดก็โอเคถ้าแตกก็ช่างมันไม่เป็นไรเอาใหม่ ก็วนลูปอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับหาตั้งมาได้มาตีบวกติดก็ไปต่อเนาะเพราะว่า ระหว่างที่ หรือจะเก็บตังค์ก็ได้เก็บตังค์ก็ได้หาตังค์มาเก็บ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 แล้วก็ซื้อเป็นชิ้นมาเลยจบไม่ต้องมานั่งตีบวกไม่ต้องมานั่งลุ้น มันก็ สามารถทำได้แต่ว่าอันนี้ก็คือยกเคสให้ดูว่าเมื่อทุกคนสามารถเข้าถึง มูลค่าของสิ่งนี้ก็จะหายไป นะครับเพราะว่าทุกคนเขาสามารถไงทุกคนเขาสามารถเข้าถึงกันได้อยู่แล้วแต่แค่ว่า โอเคประดับมันมีเรื่องของเงื่อนไขในการตีบวกเรื่องเงื่อนไขในการตีติด มันก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่ทุกคนมันมีแน่ๆนะครับทุกคนมันมีแน่ๆถ้า คุณทำเงื่อนไขต่างๆมันผ่านอย่างเช่นลงศาลานะครับคุณลงศาลาที่เป็นระดับโหมดยากยังไงคุณก็ได้เดโบเลกาอยู่แล้วเนาะ อาจจะไม่ได้แบบ 100% แต่ก็ได้ มันทำให้ราคาร่วงใน moment อย่างนี้แต่ในภาพของพลังแห่งจุดจบ นะครับ พลังแห่งจุดจบเนี่ยสิ่งที่มันเกิดมันเกิดเพราะว่า ตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ย คนเนี่ยยังต้องใช้อยู่ผู้เล่นระดับสูงก็ยังต้องใช้เพราะเขาต้องเอามา แปลงสภาพนะครับเขาต้องเอามาแปลสภาพเอามา เพิ่ม นู่นนี่นั่นของเขานะครับอัพให้เขาเก่งขึ้น แต่ผู้เล่นระดับกลางผู้เล่นระดับล่างที่อยากจะแบบเอ้ยฉันอยากจะใช้เหมือนกันอยากจะได้เหมือนกันไม่สามารถแตะได้ไม่สามารถยุ่งได้สิ่งที่ผู้เล่น ทั้งหลายต้องทำคือฟาร์มเพื่อเอาเงินมาตีบวกตีบวกเพื่อให้มันติด เมื่อมันติดก็ขึ้นไปสู่ระดับสูง get ใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นระดับไต่ขึ้นไปแต่ถ้าคุณมีตรงนี้มันจะเป็นเหมือนสะพานลัดได้นิดนึงมันก็ดัน AP ได้นะครับเพราะทุกคนใส่คาราจาร์อยู่แล้วผมมั่นใจว่าตอนนี้หลายๆคนนะครับใช้คำว่าหลายๆคนเนาะอาจจะมีบางคนยังบางท่านที่ยังใช้ ประดับชิ้นอื่นๆอยู่ แต่ก็จะมีหลายๆท่านหลายๆคน ที่ใช้คาราจาร์แล้ว เมื่อเราใช้คาราจาร์แล้วการเพิ่มพลังตรงนี้มันก็จะ มีประสิทธิภาพ ใช่ไหม แต่ แบ็กที่เซิร์ชล็อก ขาไว้นะเรียกว่าล็อกขาไว้ เป็นการล็อกขาไว้ ไม่ให้ทำ quest ตรงนี้ได้ไม่สามารถดูด quest ได้นะครับ ก็ เรื่องราวทั้งหมดที่นั่งคุยยืดยาวมาจนถึงตอนนี้ก็คืออยากจะคุยกับเพื่อนๆนั่นแหละอยากฟังอยากอ่าน นะครับอยากอ่านความคิดเห็นของหลายๆท่านว่าทุกท่านมองปรากฏการณ์นี้ยังไงนะครับกับเพื่อนๆหรือเพื่อนผู้ชมที่รับชม เล่นเกม Bloody Search เนาะแล้วก็รับชมช่องมา ก็อยากจะคุยกันทำนองว่าทุกคนมองเห็นหรือคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงนะครับกับเหตุการณ์นี้กฎยังเหมือนเดิมนะครับกฎของเรานะกฎของช่องยังเหมือนเดิมนะครับว่าไม่ทะเลาะกันนะครับพื้นที่ในการทำคลิปในเชิงนี้ นะครับเชิงนี้นะเชิงนี้คือการพูดคุยเนี่ย เป็นพื้นที่โอเพนนะครับให้ เต็มที่นะครับแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่ มุมมองของท่าน นะครับมุมมองของท่านเสนอลงมาได้เลยนะครับเสนอลงมาได้เลยเนาะว่าแบบเอ้ยคิดเห็นยังไงกับเรื่องราว ในพื้นที่ล่าของเอดาเนียที่มีการจำกัด quest ไม่ให้ ผู้เล่นทั่วไปสามารถเข้าถึงได้แต่จะต้องถึงเงื่อนไขในสิ่งที่เขาต้องการนะครับก็อยากให้เพื่อนๆช่วยแชร์ความคิดเห็นกันลงมาหน่อยนะฮะก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับอย่าทะเลาะกันนะครับห้ามมาเถียงกันนะ เพราะถือว่าความคิดเห็นของแต่ละคนก็คือความคิดเห็นของท่าน นะครับ ความคิดเห็นของเขาต้องใช้อย่างนี้มันคือความคิดเห็นของเขาเขามองแบบนี้เขามองแบบอย่างนี้นะครับไม่ต้องเถียงกันแต่ถ้าอยาก สนับสนุนกัน ก็แชร์ได้นะครับก็ไปแชร์พิมพ์คอมเมนต์ใต้เขาก็ได้นะครับ มุมมองของแต่ละคนมันไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันนะแต่ละคนมองเห็นเหรียญหรือมองเห็นด้านที่ไม่เท่ากันได้นะครับ ประสบการณ์ในชีวิตของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน นะ หรือ ความเห็น ในหลายๆอย่างมันทำให้เรา ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะพัฒนาmindset หรืออะไรของใครต่ออะไรได้ไหมหรือบางคนอาจจะเห็นแล้วอยากจะเถียงอยากจะ พิมพ์ลงไปแต่ก็ โดนเบรกไว้ก็อยากให้แชร์ในมุมของตัวเองแทนละกันนะครับว่าทุกคนคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงอันนี้ก็คือ คุยมายาวๆก็เพื่อประมาณนี้แหละนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้เจอกันบ๊ายบายจ้า